ไอ้แพ้ เขาคือว่าเจ้าเครดิตดี
นี่ละบักซิงเครดิตดี
บ่ต้องใส่คนค้ำพร้อมติ
กู้หยังได้เบิด บ่ต้องใส่คนค้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เจ้ากู้หยัง <laughs> กู้เขานี่นะ
บ่ต้องใส่คนค้ำ
โอ้บ่ต้องใส่คนค้ำเลยเนาะ
อยู่หน้าผมไม่ทำไปจากเขา ดีเลย
มันมาแม่นบ้านเขาอยู่หน้า
ตะกี้เขาอยู่หน้าเขาลูกเขาเต้า
เออ
เขาอยู่เล่าเขาพ่อเขาแม่เพี้ยนแล้ว
ตอนนี้เป็น เขาอยู่หน้า
เขาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เขาอยู่เล่า
เขาพ่อลูก
จังบอบัดนี้เนี่ย เอา
บอกนะ
3 2
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์
อยากไปกระโซนรักคิดถึงคนนครสวรรค์ ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสานที่คน
ลุงโลด
ยังคนทางยังทานกาย จะเจอตาไหมตาปากน้ำโพ โอ้คือกามาหมองเขาละลูก
โอเคโอเค
หาเมียก่อนเพราะว่ามือนี้เลขออกอยากฮู้จักว่าสิถือหรือบ่ถือ ฮัลโหลแม่ไอ อันบ่ถือเลยบ่ อันบ่ได้แยกออกสองตัวบ่ โอ้แยกดูซื้อบ่ได้ <laughs> ก็ยังดีใจอยู่ว่าได้ยินเจ้าเว้ามาซอมีนะ เสียตัวได้เท่า เจ้าเมียถึงเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่ เจ้าเสียเท่าไหร่ พันกว่าอีกแล้ว เหลือใจเด้อว่ะ
ถ้ามึงแน่มึงขึ้นมาเลยมาตีกับกูเลยเขาบอกขึ้นมาตีกับกูเลย
มึงขึ้นมึงแน่มึงลงมา เอารีบมาจืด เอามามาแม่
ตามึงคือตีแน่ ยังไปกระทบยังไป
โดนห้างพระองค์ต่ำมึงเราก็เรียกแก
สมุนไพรเอาซื้อไปน้ำเนี่ยครับ อันนี้เสียหลี
เสียไม่มีจะแหลกแล้ว เสียไม่มีจะแหลกโควิดแดกหมกแล้ว โควิดแดกหมกแล้ว
ว่า ตั้งกำลังสแตนบาย
เอาบังหันซ่อมกันเอง